ส้มไป จะไล่ตาเด้อท่านเอไอค่ะจะไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผ้าเบิงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้องนี่ก็ง่า งาดำหญ้าให้แล้วเพิ่นกำลังจะลงหัวเนาะ กำลังลงหัว กำลังลงหัวอันนี้ก็ต้นหยังพี่น้องหูบ่ต้นมะปรางมะปราง ปลูกมีทุกให้ทุกอย่างเนาะค่ะนี่ก็เดี๋ยวโอเคผ้าส้มสวนค่ะพี่น้องค่ะผ้านะคะยาวไปแล้วค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ อ่ะของอยากของกินกันไร นี่ก็มะปรางเพื่อนกันนี่ต้นมะปราง มะปรางนี่ต้นมะปรางนะคะท่านเอไอค่ะ คลิปนี้แล้วพี่พ่อนกับผ้าเขาหัวเขาสวนนี่ พี่น้อง ง่าง่า ง่าพี่น้องค่ะผ้าส้มมึงที่ละหกหกหกค่ะหกเนี่ยพี่ค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะระพีพรอยู่ที่นี่ค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอันนี้ก็คือมะระกอมะระกอ นี่ติละ เป็น หยอดเพิ่นก็โอนอ่อยซอยลงเนาะเอาไม้ค้ำไว้พี่น้องเอ้ยน้ำหัวน้ำสวนอ๋อนี่เบิ่งมะละกอต้นนี่ มะละกอเตี้ยนี่ <laughs> ต้นบ่ใหญ่เพิ่นก็จะให้กินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากให้กินส้มสวน น้ำหัวน้ำสวนค่ะผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนนี่ยากะหลายหลายบ่มีผู้มาอยากได้ไปเกี่ยวไปให้งัวบ่ ก็สิพนะคะยาวไปแล้วค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ต้นนี่ เพิ่นก็อยากให้กินเนาะอยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้กิน นะต้นนี่ เพิ่นก็อยากให้กินเนาะอยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้กิน นะต้นนี่ เพิ่นก็อยากให้กินเนาะอยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้กิน นะ คลิปนี้แล้วพี่พ่อนกับผ้าเขาหัวเขาสวนนี่ พี่น้อง ง่าง่า ง่าพี่น้องค่ะผ้าส้มมึงที่ละหกหกหกคักหกแน่คักดกแน่เถอะ โอ้ยมาดกคักดกแน่ที่พี่น้องเอ้ยต้นนี่หน่อยขันล่มมาย่านคนอยู่เนาะนี่เนาะ พูนะเป็นปุ่มอยู่ผู้ใดอันบ่มีกินกับปราง แล้วพี่พรจะเอามีดปาดให้ออกก็บ่เห็นหรอกค่ะ เพิ่น ผูกไว้เนาะ เพิ่นเอาเสือกผูกราง แล้วพี่พรจะเอามีดปาดให้ออกก็บ่เห็นหรอกค่ะ เพิ่น ผูกไว้เนาะ เพิ่นเอาเสือกผูกของกินเนาะเบิ่งติล่ะต้นมะละกอแล้วพี่พร เบิ่งแต่ละต้นแต่ละต้นบ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงได้พี่น้อง บ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงเด้ อืมบ่ อันบ่แพงเด้อให้กินอยู่ค่ะ หังบ่บ่ขาย บ่สร้างรายได้ค่ะ เอาไปอันนี้ก็คือมะระกอมะระกอ นี่ติล่ะ เป็น หยอดเพิ่นก็โอนอ่อยซอยลงเนาะเอาไม้ค้ำไว้อ่ะของอยากของกินกันไร นี่ก็มะปรางเพื่อนกันนี่ต้นมะปราง มะปรางนี่ต้นมะปรางนะคะท่านเอไอค่ะ ต้นมะปรางนะคะเนี่ยเอามาปลูกไว้ต้นมะปรางอยู่ในรั้วในสวน เพิ่นติดแล้วพี่น้องเพิ่นติดแล้ว ต้นมะของกินเนาะเบิ่งติล่ะต้นมะละกอละพี่พร เบิ่งแต่ละต้นแต่ละต้นบ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงได้พี่น้อง บ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงเด้ อืมนะของอยากของกินก็หลาย นี่ก็มะปรางเฮือนกันนี่ต้นมะปราง มะปรางนี่ต้นมะปรางนะคะท่าน เอ ไอ ค่ะ ของกินเนาะเบิ่งติล่ะต้นมะละกอละพี่พร เบิ่งแต่ละต้นแต่ละต้นบ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงได้พี่น้อง บ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงเด้ อืม เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะผ้าส้มน้ำหัวน้ำเผือนพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยหญ้าบางทีละ หญ้ามาหกมาคักแน่เบิ่งถั่วดินใหญ่บ่ ถั่วดินแล้วปราง แล้วพี่พรจะเอามีดปาดให้ออกก็บ่ให้เห็นดอกค่ะ เพิ่น ผูกไว้เนาะ เพิ่นเอาเสือกผูกอ่ะของอยากของกินก็หลาย นี่ก็มะปรางเฮือนกันนี่ต้นมะปราง มะปรางนี่ต้นมะปรางนะคะท่าน เอ ไอ ค่ะ เป็นสามหน่วยต้นน้อยๆนึงพี่น้อง ต้นน้อยๆนึง ย่างเลาะน้ำหัวน้ำสวนมาเบิ่งต้นนี่พี่น้อง เบิ่ง มาดกค่ะ เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยหญ้าบางทีละ หญ้ามาหกมาคักแน่เบิ่งถั่วดินใหญ่บ่ ถั่วดินแล้วปราง แล้วพี่พรจะเอามีดปาดให้ออกก็บ่ให้เห็นดอกค่ะ เพิ่น ผูกไว้เนาะ เพิ่นเอาเสือกผูกพี่พร ถอนหญ้าออกให้ นะ ถอนผ้าส้มไป จะไล่ตาเด้อท่านเอไอค่ะจะไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผ้าเบิงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้องนี่ก็ง่า งาดำคักดกแน่แท้ โอ้ยมาดกคักดกแน่ที่พี่น้องเอ้ยต้นน้อยๆขันลมมาย่านคนอยู่เนาะนี่เนาะ พูนน่ะเป็นปุ่มอยู่ผู้ใดอันบ่มีกินกับพี่พร ถอนหญ้าออกให้ นะ ถอนคักดกแน่แท้ โอ้ยมาดกคักดกแน่ที่พี่น้องเอ้ยต้นน้อยๆขันลมมาย่านคนอยู่เนาะนี่เนาะ พูนน่ะเป็นปุ่มอยู่ผู้ใดอันบ่มีกินกับอันนี้ก็คือมะระกอมะระกอ นี่ติละ เพิ่น ยอดเพิ่นก็อ่อนอ่อยซอยลงเนาะเอาไม้ค้ำไว้ เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยหญ้าบางทีละ หญ้ามาหกมาคักแน่เบิ่งถั่วดินใหญ่บ่ ถั่วดินแล้ว คลิปนี้แล้วพี่พรกับผ้าเขาหัวเขาสวนนี่ พี่น้อง ง่าง่า ง่าพี่น้องค่ะผ้าส้มมึงที่ละหกหกหกคักหกเนี่ย เพิ่นก็เป็นหมากเป็นหน่วย พี่น้องพริก พริกกับบ่ดกแล้วพี่น้องค่ะเก็บหลายรุ่นแล้ว เก็บหลายรุ่นแล้วนี่ ควรควร บางทีละ อยู่น้ำหัวน้ำสวนฮอกฮอกพี่น้องค่ะควรควร บางทีละ อยู่น้ำหัวน้ำสวนฮอกฮอกพี่น้องค่ะปลูกมีทุกให้ทุกอย่างเนาะค่ะนี่ก็เดี๋ยวโอเคผ้าส้มสวนค่ะพี่น้องค่ะผ้า เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยหญ้าบางทีละ หญ้ามาหกมาคักแน่เบิ่งถั่วดินใหญ่ป่ะ ถั่วดินแล้วพี่พร ถอนหญ้าออกให้ นะ ถอนหญ้าให้แล้วมันกำลังจะลงหัวเนาะ กำลังลงหัว กำลังลงหัวอันนี้ก็ต้นหยังพี่น้องหูบ่ต้นมะปรางมะปราง คลิปนี้แล้วพี่พรกับผ้าเขาหัวเขาสวนนี่ พี่น้อง ง่าง่า ง่าพี่น้องค่ะผ้าส้มมึงตีละหกหกหกคักหกแน่พี่กล้วย บ่ให้เห็น บ่ให้เห็นเมียดมึงตีละ ผ้าเบิ่งนี่ต้นถั่วดินพี่น้องค่ะถั่วดิน พริก น้ำหัวน้ำสวนเบิ่ง พี่น้องมะละกออะของอยากของกินกันไร นี่กะมะปรางเครื่องกันนี่ต้นมะปราง มะปรางนี่ต้นมะปรางนะคะท่าน เอ ไอ ค่ะต้นนี่ เพิ่นก็อยากให้กินเนาะอยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้กิน นะ แล้วพี่พ่อนก็ไม่ทำไว้ ต้นมะปราง ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนให้มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องค่ะ ปลูกของอยากต้นนี่ เพิ่นก็อยากให้กินเนาะอยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้กิน นะต้นมะปรางนะคะเนี่ยเอามาปลูกไว้ต้นมะปรางอยู่ในรั้วในสวน เพิ่นติดแล้วพี่น้องเพิ่นติดแล้ว ต้นมะพร้าว ขอบคุณในการรับชมนะคะระพีพรอยู่ที่นี่ค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เป็นสามหน่วยต้นน้อยๆนึงพี่น้อง ต้นน้อยๆนึง ย่างเลาะน้ำหัวน้ำสวนมาเบิงต้นนี่พี่น้อง เบิง มาดกค่ะของกินเนาะเบิงตีละต้นมะละกอละพี่พร เบิงแต่ละต้นแต่ละต้นบ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงได้พี่น้อง บ่ได้ต้นใหญ่ต้นสูงเด้ อืมบุตำกินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ต้นบ่ใหญ่ได้นี่ต้นบ่ใหญ่ค่ะน้ำหัวน้ำสวนคือเก่ามึง <laughs> ต้นนี้พี่น้องมีอยู่สองหน่วย มีอยู่สองหน่วย เป็นสามหน่วยต้นน้อยๆนึงพี่น้อง ต้นน้อยๆนึง ย่างเลาะน้ำหัวน้ำสวนมาเบิงต้นนี่พี่น้อง เบิง มาดกค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะระพีพรอยู่ที่นี่ค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ก็ก็เป็นหมากเป็นหน่วย พี่น้องพริก พริกกับบ่ดกแล้วพี่น้องคะเก็บหลายรุ่นแล้ว เก็บหลายรุ่นแล้วนี่ ค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะระพีพรอยู่ที่นี่ค่ะฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เก็บหลายรุ่นแล้วเนาะ ผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องค่ะเนาะโอ้ยหญ้าบางทีละ หญ้ามาหกมาคักแน่เบิ่งถั่วดินใหญ่ป่ะ ถั่วดินแล้วนะคะยาวไปแล้วค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ปลูกมีทุกให้ทุกอย่างเนาะค่ะ นี่ก็เดี๋ยวแค่ผ้าส้มสวนค่ะ พี่น้องค่ะผ้าส้มสวน น้ำหัวน้ำสวนค่ะผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนนี่ยากะหลายหลายบ่มีผู้มาอยากได้ไปเกี่ยว ไปให้งัวบ่ ก็สิตำกินได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะนี่ต้นบ่ใหญ่เลยนี่ต้นบ่ใหญ่ค่ะน้ำหัวน้ำสวนคือเก่า <laughs> ต้นนี้พี่น้องมีอยู่สองหน่วย มีอยู่สองหน่วย ต้นมะปรางนะคะ เนี่ยเอามาปลูกไว้ต้นมะปรางอยู่ในรั้วในสวน เพิ่นติดแล้วพี่น้องเพิ่นติดแล้ว ต้นมาพี่น้องเอ้ยน้ำหัวน้ำสวนโอ้นี่เบิ่งมะละกอต้นนี่ มะละกอเตี้ย